สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาดูถึงการเข้าท่าเป็นท่าเต่านะคะท่าเต่าแบบ ธรรมดาแล้วก็แบบ A และแบบ B แบบธรรมดาก็คือ วางตัวลงไปที่พื้นนะคะแล้วก็เจ้าท่านี้ถ้าเราทำได้ก็คือให้เรายกส้นเท้าขึ้นมาจากพื้นและยกก้นเราขึ้นมาจากพื้นนะคะก็คือจากเสื่อแต่ถ้าวันไหนเราทำไม่ได้ก็คือเจ้าตัวก้นหรือเจ้าส้นเท้าเราก็ยังสามารถจะติดอยู่ได้นะคะอันนี้จะเป็น กูมาสนะนะคะในท่า A ท่า A คืออยู่ที่พื้นส่วนท่า B เนี่ยจะเป็นเอาเท้าเนี่ยทั้งขาทั้งสองข้างของเรามาพาดคอนะคะมันก็จะทำทั้ง A และ B นะคะวันนี้ตอนที่เอามาพาดคอก็คือต้องถ้า ไม่ได้วอร์มเปิดสะโพกมาเนี่ยคือต้องวอร์มเปิดก่อนนะคะแต่พอดีนำได้วอร์มร่างกายมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะประมาณสักระยะหนึ่งก็เลยสามารถสะโพกจะสามารถเปิดเพื่อที่จะเอาขามาพาดคอได้ง่ายๆเจ้าท่านี้นะคะคือเอาขามาพาดคอตอนตรงส่วนที่ขาพาดนะคะจะไม่ใช่อยู่ที่ลำคอโดยตรงแต่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังไปตรงไหล่อะค่ะด้านช่วงไหล่นะคะแล้วก็ถ้าได้ก็คือเอามือเนี่ย มา ประสานมือกันด้านหลังของตัวเราโดยที่ขาเราพาดคอนะคะจากท่านี้เนาะแล้วก็อยู่สักพักหนึ่งหายใจนิ่งๆยาวๆค่ะตามที่ตัวเราต้องการเลยว่าเราอยู่ได้ประมาณไหนแค่ไหนแล้วก็กี่ลมหายใจนะคะนำก็ส่วนใหญ่นำจะอยู่ประมาณ 3-5 ลมหายใจและอันนี้ก็จะค่อยๆ ตั้งตัวขึ้นนะคะยืดตัวขึ้นนะคะ จะเป็นในส่วนของ การยกก้นขึ้นจากตัวเสื่อ แล้วก็จ้ำกลับนะคะแต่วันนี้ก็เป็นก้าวธรรมดาแล้วก็ upward facing dog ธรรมดาพวกนี้จะเป็น counter pose นะคะของท่าเต่าเวลาทำแล้วเนี่ยให้เรามี counter pose ตรงนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นำก็คือจะเป็น ใช้ elbow stand นะคะเป็น head stand แบบใช้ ศอกช่วยในการขึ้นนะคะการยกตัวขึ้นเวลาเซตก็ต้องเซตค่อนข้างจะมั่นคงในการที่เราจะยกร่างกายขึ้นมาสักนิดนึงนะคะโดยที่ศีรษะนำเนี่ยก็คือจะไม่ห่างจากเจ้าแขนเจ้าต้นแขนมากนักนะคะแล้วก็ค่อยๆโฮร่างกายในส่วนกลางขึ้นไปเพื่อที่จะยืดขาขึ้นไปด้านบนยืดตึงๆตรงๆขึ้นไปแล้วก็อยู่สักพักหนึ่งเท่าที่เราอยู่ได้ค่ะเพราะท่านี้เขาใช้คอแล้วก็อยู่ได้แค่ไหนกับความมีแรงคอตรงกล้ามเนื้อของคอเราแค่ไหนนะคะเราก็อยู่แค่นั้นแล้วพอเจ้าท่านี้จะสังเกตนะคะคอเราจะถูกกดลงไปค่อนข้างจะเยอะมากเดี๋ยวนำจะมี counter pose ของเจ้าท่านี้นะคะเจ้าท่า headstand เนี่ยจะเป็นคอถูกกดมากนะคะพอทำเสร็จแล้วเราต้องมี counter pose ค่ะก็คือการยืดคอบ่าไหล่เนาะเวลายืดนำก็จะใช้ shoulder stand ในการยืดนะคะจะสังเกตว่าท่านี้เขาจะยืดมาอีกด้านหนึ่งเลยเมื่อกี้เราจะหดคอมากแต่ตอนนี้เราจะยืดกล้ามเนื้อหลังคอนะคะ shoulder stand จะใช้ในการ counter pose ของ headstand ค่ะอันนี้ก็คือเวลาเราฝึก โยคะไปนะคะ เราจะเห็นว่าท่าจริงๆแล้วแต่ละท่าที่ก็เป็นท่าต่อเนื่องกันบางเรื่องบางท่าเชื่อมนะคะ ก็จะเป็นท่า counter pose ของท่าก่อนหน้านั่นแหละค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น shoulder ในอีกแบบหนึ่งนะคะ shoulder ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือ นำจะเอามือเนี่ยประสานไว้ท่านด้านหลังใช่ไหมคะ ส่วนนี้เป็น shoulder ที่เป็นยืดมือขึ้น พอต่อจาก shoulder นำก็ยังต้องการที่จะยืดกล้ามเนื้อหลังคออยู่นะคะนำก็ต่อด้วยฮาลาสนะเจ้าคันไถค่ะ เจ้าท่า plow pose นะคะ ก็ยืดกล้ามเนื้อหลังคอ ท่านี้จะสังเกตว่าเราจะพยายามยืดหลังเท้า ยืดนิ้วเท้านะคะ ให้ติดพื้นติดเสื่อ โดยที่มือเนี่ยก็อยู่บนเสื่อ แล้วก็ต่อด้วยกันนาพีดาสนะนะคะ เข่าแนบหู เข่าแนบหูก็คือด้วยการที่เอาเจ้ากางเข่าออกนะคะ เอาเข่าของเราเนี่ยค่ะมาหนีบหู แล้วก็เจ้าเข่าของเรานั่นแหละค่ะไปแตะไหล่นะคะ ท่านี้เป็นการยืดกล้ามเนื้อไหล่หลังแล้วก็คอเนาะ โดยที่เท้าเรายังแนบติดเสื่ออยู่นะคะ อันนี้เป็นเซตท่าในกลุ่มของ finishing sequence ค่ะ ซึ่ง ในกลุ่ม Ashtanga เนี่ยจะเน้นในท่ากลุ่มพวกนี้เป็น finishing sequence นะคะนำก็ชอบที่จะหยิบยกมาในการทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วมันจะเป็น finishing sequence ในคุณครูหลายๆท่านก็จะให้ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะมาที่ท่าปลานะคะ ท่าปลามัสยาสนะนะคะ อันนี้เป็นท่าปลาแบบ basic ที่เราจะเห็นได้บ่อยในสตูนะคะ ก็คือจะเป็นการ มือเนี่ยอยู่ใต้สะโพก อยู่ใต้ก้นด้านหลังเท้าชิด พอยเท้านะคะ แล้วก็ศอกตั้ง หัวปักอกยกขึ้นนะคะ เป้าหมายของท่านี้คือต้องการยืดกล้ามเนื้อในส่วนหน้าอก แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อคอ จะสังเกตว่าในหลายๆท่านะคะ จะเป็นทั้งยืดแล้วก็หดกล้ามเนื้อลำคอของเรานะคะ หลายๆท่าหลายๆแบบเลยค่ะ ลองดูในหลายๆอย่างนะคะ เวลาเราฝึกโยคะให้นำพยายามเน้นให้ทุกคนเนี่ย อันนี้เป็น finishing sequence แล้วนะคะ เหยียดยืดร่างกายให้เต็มที่เลยในอาสนะของการฝึก แล้วก็ตรง finishing sequence อย่างกลุ่มท่าพวกนี้ค่ะ เป็นท่าคลายอาการต่างๆนะคะ ผู้ฝึกจะต้องทำให้แบบถึงจริงๆนะคะ เวลาพี่ฝึกเสร็จแล้วเนี่ย คอบ่าไหล่หลังเราจะได้ไม่ตึงแล้วก็ไม่เจ็บ อันนี้เป็นท่า ฟิตกลุ่ม finishing sequence ในสไตล์ของการบิดหลังนะคะ บิดหลังก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็คือแค่ยกตัวขึ้นมาเอา จริงๆก็อยากจะเอาจมูกแตะเข่า แต่เวลาเราเหนื่อยเราฝึกนานๆ แบบบางทีมันก็กดตัวไปไม่ได้นะคะ ก็ พับธรรมดาแค่นี้ค่ะ พอจมูกแตะเข่าเรียบร้อยแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง แล้วก็พักขวาพักซ้ายเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จริงๆท่านี้นะคะ ก็สามารถทำได้นานกว่าที่นำทำก็อาจจะแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่านำก็จะต้องมีฝึกอย่างอื่นๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะนำก็จะทำแต่ละท่าเนี่ยเอาแค่พอเหยียดคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ทุกท่าก็เวลาพักก็คือจะถูกพักในท่าศพนะคะ ท่าศพอาสนะนะคะ สวาสนะนะคะ จะเป็นท่าที่มีความสำคัญสุดๆเลยนำไม่เคยพลาดที่จะฝึกท่าศพและนำก็จะบอกผู้ฝึกทุกครั้งว่าท่านี้มีความสำคัญกับเราทุกๆคนค่ะ ฝึกโยคะกันในทุกๆวันนะคะ สร้างร่างกายให้แข็งแรงกันนะคะ